เรือฉางซาเรือพิฆาตขีปนาวุธรุ่นใหม่ที่จีนผลิตเองได้ออกเดินทางเพื่อไปเข้าร่วมพิธีสวนสนามทางเรือนานาชาติที่บังคลาเทศ ตามคำเชิญของกองทัพเรือบังคลาเทศที่จะจัดงานรำลึกครบรอบ 100 ปีการกำเนิดของชีคมูจิบูร์ เราะห์มาน บิดาผู้ก่อตั้งประเทศ และการครบรอบ 50 ปีการได้รับเอกราชของบังคลาเทศ กองทัพเรือจีนจะส่งคณะผู้แทนเข้าร่วมงานฉลองในต้นเดือนธันวาคมนี้ ส่วนเรือฉางซาจะเข้าร่วมพิธีสวนสนามทางเรือนานาชาติที่จะจัดขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันด้วย พิธีสวนสนามทางเรือนานาชาตินั้นเป็นพิธีการต่างประเทศระดับชาติ โดยจะจัดขึ้นเพื่อต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและแสดงแสนยานุภาพ โดยเมื่อวันที่ 23 เมษายน ปี 2019 ทางกองทัพเรือจีนได้จัดการสวนสนามในทะเลเหลืองเพื่อฉลองครบรอบ 70 ปีการก่อตั้งกองทัพเรือจีน โดยมีเรือต่างประเทศ 18 ลำจาก 13 ประเทศเข้าร่วมการสวนสนามด้วย